สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 17 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 60 64 67 69 90 91 93 94 96 97 971 642 869 647 จับคู่ก็ 64 46 6996 7997 จับคู่ลุ้นเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่นะนี่ ลาวเฉพาะกิจนี่ เพื่อจะมาเลขคี่เด้อ791 793 391 591เนาะ591 597อย่างนี้ก็ได้ อันนี้สำหรับลาวพัฒนานะคะ วันนี้เนาะอันนี้อันที่มันออกสั้นๆนี่นะ ระวังเลขคี่ เพราะอันเก่ามันออกเลขคู่เนาะ ระวัง791 793 795นะ นี่371 379เนาะ น่าจะเป็นเลขคี่ออกวันนี้7997 7117สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ